สวัสดีค่ะ ชาวพฤษภขอต้อนรับชาวพฤษภเข้าสู่การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อี พี ที่สอง สิ่งที่ไพ่อยากจะทำนาย อยากจะบอก อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวพฤษภนะคะ และลัคนาราศีพฤษภได้ทราบ ชาวพฤษภราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ และสำหรับลัคนาราศีพฤษภก็ผูกดวงนะคะ ได้แนบลิงก์การผูกดวงไว้ที่ description เรียบร้อยแล้ว ขอเป็นตัวแทนของชาวพฤษภนะคะ จับไพ่เสี่ยงทำนาย เพื่อให้ไพ่ได้บอกในสิ่งที่ไพ่อยากจะทำนายให้กับชาวพฤษภได้ทราบนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ไพ่อยากจะบอก มีสิ่งใดบ้างที่ไพ่อยากจะทำนายให้กับชาวพฤษภได้รับรู้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม ใบแรก King of Cups นะคะ บุรุษผู้มีจิตใจดีงาม The Tower เก้า เหรียญค่ะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ที่เป็นคนที่ทำธุรกิจนะคะ หรือว่ามีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ คุณอาจจะเจอกับสภาวะบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา อาจจะเป็นเหตุเร่งด่วนนะคะ ปัจจุบันทันด่วนเข้ามาขัดจังหวะในเรื่องของธุรกิจการงานการหาเงินของคุณนะคะ แต่คุณจะข้ามพ้นมันไปได้นะคะ การเงินการทองจะดีขึ้นนะคะ รายได้ที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ มาจากความอุตสาหะ มาจากความพยายามและความชาญฉลาดในการแก้ไขปัญหา ก็ขอให้คุณเนี่ยก้าวข้ามสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเหตุปัจจุบันเร่งด่วนที่เข้ามา มีปัญหาให้ต้องแก้ไข มีอุปสรรคหรือมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมา ระหว่างการทำงาน หรือระหว่างเป้าหมายจุดหมายที่คุณจะไปถึงนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาขัดขวางเป็นอุปสรรค แต่คุณจะก้าวข้ามมันไปได้ การเงินการทองหรือว่าคน คนที่เขามี power พอที่จะมาช่วยคุณได้อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินผู้หญิงที่มีอำนาจวาสนา หรือการเงินมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ให้คุณรอดพ้นจากอุปสรรค รอดพ้นจากสิ่งที่เข้ามาขัดขวาง ในเรื่องของธุรกิจการงานหรือชีวิตของคุณที่มีอุปสรรค ดังนั้นสรุปได้ว่าชาวพฤษภนะคะ คุณจะมีบารมีที่ดีพอ เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม หรือคุณมีคนที่ เอ่อ เป็นคนที่ทำบุญมาเยอะนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือคนมาเยอะ ดังนั้นพอคุณประสบปัญหา คุณจะมีคนเข้ามาช่วย support ช่วยให้คุณออกจากปัญหาหรือแก้ปัญหาได้ ปัญหานั้นอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้ มีคนที่มีอำนาจวาสนา มีพลัง พละกำลังพอที่จะ support คุณช่วยเหลือคุณได้ค่ะ ห้าถ้วย Wheel of Fortune เจ็ดไม้เท้า สำหรับคุณที่กำลังเศร้าโศกเสียใจทุกข์ใจหรือว่าผิดหวังนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ดี เรื่องการงานก็ดี เรื่องของการเข้ากับคนก็ดีนะคะ เรื่องของทางสังคมก็ดี คุณจะมีเกณฑ์ที่จะสภาวะปัญหาจะเปลี่ยนไปดวงคุณจะดีขึ้น คุณจะพบทางออกของปัญหาด้วยความมานะบากบั่นด้วยความพยายาม ดังนั้นปัญหามีแก้ไขได้แต่ต้องพยายามค่ะ Queen of Swords หกเหรียญ Page of Wands สำหรับคุณที่ เป็น พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่จะต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ คุณเหมือนกับเป็นการที่คุณสร้างบารมีนะ ที่คุณเลี้ยงดูบุตรหลานบริวารของตัวเองด้วยความมานะบากบั่นพยายามนะคะ สู้ด้วยตัวคนเดียว เลี้ยงลูกมาด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้มีสามีหรือว่าภรรยาคอยช่วยเหลือ สิ่งที่คุณพยายามนั้นนะคะ บุญบารมีที่คุณสร้างนี้จะช่วยส่งเสริมให้บุตรหลานบริวารของคุณนะคะ รักการเรียน มีความก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ดังนั้นถึงแม้ว่าคุณน่ะจะโชคร้ายนะคะ ที่จะต้องอยู่ในสภาวะพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าพ่อม่ายแม่ม่าย ต้องอดทนกับอุปสรรคนานับประการเหนื่อยยากกว่าคนที่เขามีคู่ที่จะต้องเลี้ยงลูกนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำนั้นเหมือนเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้กับตัวเอง ส่งผลให้บุตรหลานบริวารของคุณนั้นนะคะ รักการเรียนมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง แล้วเขาก็จะกลับมาตอบแทนคุณย้อนกลับมานะคะ เพราะสิ่งที่คุณให้ไปนั้นจะเป็นอะไรที่ยุติธรรมเป็นสิ่งที่ balance จะกลับคืนตอบแทนให้กับคุณนั่นนั่นเองนะคะ หกถ้วย สามเหรียญ King of Cups คุณอาจจะได้เจอกับคนเก่าๆนะคะ อาจจะได้เจอกับเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือญาติสนิทมิตรสหายเก่าๆที่เคยมีความรักความผูกพันหรือเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อนนะคะ อาจจะได้มาร่วม ธุรกิจกันนะคะ หรือร่วมพบปะในกรณีพิเศษ อาจจะมาร่วมงานการกุศลคืนสู่เหย้านะคะ หรือเป็นการพบเจอนะคะ รวมรุ่นกันก็ได้ ดังนั้นถือได้ว่าความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณเคยมีกับคนเก่าๆนั้นจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาสร้างประโยชน์ร่วมกัน อาจจะมาเจอกันแล้วมาได้คุยกันแล้วได้ให้แรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน หรือให้การ อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นถือได้ว่า สิ่งเก่าๆจะย้อนกลับมาทำให้คุณเนี่ยเก่งเก่งขึ้นแกร่งขึ้นมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ The Fool The High The Hermit หก เอ่อ แปดถ้วย ความละเลยของคุณ ความไม่เอาไหนของคุณ หรือว่าความที่คุณน่ะอยากที่จะพ้นจากภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ บางทีเนี่ยการปล่อยปละละเลยของคุณเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณก็ได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ ความรัก ถ้าคุณไม่ได้จริงจังนะคะ ในเรื่องของคู่ครองคนรัก ในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะสร้างให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วคุณจะต้องแยกจากกัน ดังนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้เตือนมาว่า การที่คุณละเลยกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เอาใจออกห่างกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ หรือการงานที่คุณละหลวมนะคะ ทำแบบเช้าชามเย็นชาม หรือว่าไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ทุ่มเทความ เอ่อ มุมานะอุตสาหะเท่าไหร่นักนะคะ ความเลินเล่อความละเลย ความไม่รับผิดชอบจะนำมาซึ่งปัญหาต้องระมัดระวังว่าจะมีการเสียใจ เสียงาน หรือเสียคนที่รักเกิดการจากลาผิดหวังขึ้นมาค่ะ Knight of Swords Two of Cups Five of Pentacles สำหรับคู่ครองคนรักนะคะ คนที่มีคู่แล้ว ถ้าคุณ ไม่ค่อยประนีประนอมนะคะ กันมีการพูดจาที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ถนอมน้ำจิตน้ำใจกัน หรือว่าใจร้อนใส่กันหัวเสียใส่กันนะคะ มีเกณฑ์ว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะสั่นคลอนนะคะ ดังนั้นคู่ครองคนรักนะคะ ถ้าคุณพยายามที่จะประนีประนอมนะคะ คุยกันด้วยปิยวาจา คุยกันดีๆ ไม่หัวร้อนหัวเสียใจใส่กันนะคะ คุณก็จะไม่เจอกับปัญหา ไม่เจอกับเรื่องขัดใจ ไม่เลิก ไม่เจอกับเรื่องของความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นมาในความสัมพันธ์หรือภายในครอบครัว ดังนั้นภายในครอบครัวหรือว่าคนที่มีคู่ครองคนรักนั้นนะคะ ต้องใจเย็นๆใส่กันนะคะ คุยกันด้วยความประนีประนอม อย่าใจร้อนใส่กัน เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้ค่ะ เจ็ดเหรียญ สี่ไม้เท้า สามถ้วย เอาละค่ะ สำหรับการลงทุนนะคะ ลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนในเรื่องของการเงินในการทำธุรกิจนะคะ หรือลงทุนลงแรงในการที่จะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ของคุณที่ผ่านมาจะส่งผลให้ธุรกิจการงานของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ได้เฉลิมฉลองได้ประสบความสำเร็จ ธุรกิจหรือการงานนั้นจะเป็นอะไรที่ทำได้ยาวทำได้นานเกิดความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะคะ และคุณจะได้เฉลิมเฉลิมฉลองค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้สิ้นปีนี้อาจจะได้เฉลิมฉลองยอดขายทะลุเป้านะคะ ได้เฉลิมฉลองในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเฉลิมฉลองโบนัส สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นจากความมานะบากบั่นพยายามนะคะ ทำมาโดยต่อเนื่องและตลอดจนเกิดความสำเร็จเห็นผลสำเร็จของธุรกิจการงานที่ทำจนได้เฉลิมฉลองนั่นเองค่ะ Temperance โอ้โหลออกมาครบเลยนะคะ อืม สุดท้ายนะคะ สิ่งที่ไพ่ทำนายให้กับชาวพฤษภนั่นคือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นระดับผู้บริหารหรือย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่นะคะ เอ่อ บางคนนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเป็นในระดับ ซี อี โอ นะคะ หรือผู้บริหารนะคะ การเงินการทองดีมากๆเลยนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมา เงินทองมั่งคั่งนะคะ เติบโตสูงขึ้น ยศใหญ่ขึ้น ตำแหน่งสูงขึ้น เงินเดือนเยอะขึ้น ผลประโยชน์รายได้มีมากขึ้นนะคะ โอกาสดีๆจะมีเข้ามา เพราะฉะนั้นคำทำนายสุดท้ายเนี่ยดีมากๆเลย ชาวพฤษภนะคะ หลายๆท่านอาจจะโชคดีได้ อวยยศอวยตำแหน่งได้เลื่อนขั้นนะคะ ได้มรดก ได้ทรัพย์สมบัติ ได้สิ่งตอบแทนที่ มากมายนะคะ เป็นทรัพย์สมบัติเงินทอง บางคนอาจจะได้มรดกเป็นที่ดินเป็นบ้าน บางคนอาจจะได้ประมูลนะคะ บ้านที่ดินหรือรถยนต์ในราคาที่ไม่สูงนะคะ มีมูลค่ามากแต่ได้มาในราคาไม่แพงนะคะ จ่ายไม่เยอะแต่ได้ของมูลค่ามากนะคะ ด้วยอำนาจวาสนาบารมีดวงของคุณจะได้รับของใหญ่ มีโอกาสที่ดีดวงเปิดนะคะ ได้โอกาสดีเข้ามา บางท่านบางคนนะคะ ย้าย ย้ายไป ไปเพราะว่าได้งานใหม่ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า งานที่คุณจะได้ทำนั้นน่ะ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีโอกาสเติบโตในระดับของผู้บริหารนะคะ หัวหน้างาน และการเงินจะดีมากๆ จะเก็บเงินเก็บเก็บทองนะคะ ได้เป็นกอบเป็นกำ หรือคุณอาจจะสามารถซื้อบ้านสร้างบ้าน ซื้อที่ดินสร้างบ้าน หรือซื้อรถใหม่ได้ทีเดียวเลยนะคะ สรุปว่าเอาเป็นว่าดวงของชาวพฤษภนะคะ มีเกณฑ์จะได้ ยศได้ตำแหน่งนะคะและเงินทองมากมายโอกาสดีๆจะมีเข้ามาหาคุณในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ การทำนายบางข้ออาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการชม ไม่ใช่การทำนายนี้จะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภทุกคน เพราะเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ทำนายเพื่อส่งพลังงานมาเป็นไกด์ไลน์มาเป็นแนวทางชี้ทางให้กับคุณนั่นเอง พลังงานไหนที่เป็นพลังงานที่ดี เช่นพลังงานสุดท้ายนี้นะคะ ก็รับไว้ถือว่าเป็นพรนะคะ จากการทำนายของไพ่ทาโร่แต่ถ้าพลังงานไหนที่คุณไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะ อย่างเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องของสิ่งใดๆที่เข้ามาขัดเป็นอุปสรรคต่างๆ ก็ตาม หากคุณไม่ชอบไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านถือว่าคำทำนายนั้นไม่ใช่ของคุณก็แล้วกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ส่งพลังงานบวกจากการทำนายไพ่ทาโร่สู่ถึงคุณนะคะ จากดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอขอบคุณสำหรับการรับชมการกดติดตามทุกท่าน ขอบคุณ Subscribe ทุกท่านที่ติดตามในทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนขอให้คุณพฤษภทุกคนนะคะ ชาวส่องทุกคนได้รับพลังงานบวกแล้วมีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไปนะคะ ความหวังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นกันต่อไป และจุดหมายปลายทางที่คุณพยายามที่จะเดินก้าวไปสู่นั้น มันก็จะใกล้เข้าทุกวันทุกวัน ถ้าคุณยังคงสู้และไม่ละความพยายามค่ะ ยังไงก็คงจะสำเร็จสักวันหนึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ